สัตว์หลายชนิดมีหางด้วยเหตุผลหลายประการคำตอบประการหนึ่งก็คือ หางบางชนิดช่วยให้สัตว์หลายชนิด เช่นแมลงปลาจิ้งจก หรือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมสามารถอยู่รอดได้นานพอที่จะสืบพันธุ์ได้สำเร็จ การอ้างถึงการคัดเลือกตามธรรมชาติเป็นคำตอบ อาจดูค่อนข้างคาดเดาได้ แต่ความจริงแล้วเป็นอย่างนั้น ทำไมมนุษย์ถึงไม่มีหาง ไม่เหมือนลิง มนุษย์วานรและกอริลลาไม่มีหางนักพันธุศาสตร์โบเซียและคนอื่นๆ ได้ตีพิมพ์ผลการศึกษาในวารสารเนเจอร์ โดยให้เหตุผลว่าการไม่มีหางของมนุษย์เกิดจากยีน ที บี เอ็กซ์ ที ซึ่งเป็นการกลายพันธุ์ที่ทำให้หางหลุด วิวัฒนาการการกลายพันธุ์ พันธุกรรม สารานุกรมบริแทนิค ไอ เอ็น ซี หางมีหน้าที่ต่างกันสำหรับสัตว์แต่ละกลุ่ม และสัตว์ที่มีหางก็มีวิวัฒนาการของโครงสร้าง และพฤติกรรมเพื่อใช้ประโยชน์จากส่วนนี้ ของร่างกายอย่างเต็มที่ตัวอย่างเช่น หางของแมลงทำหน้าที่เป็นเหล็กใน เป็นตัวปล่อยอาวุธเคมี เป็นตัวฝากไข่เป็นแส้ และเป็นตัวทำให้บินได้เสถียรเป็นต้น ในสัตว์มีกระดูกสันหลัง หางได้รับการออกแบบมาโดยเฉพาะเพื่อการเคลื่อนที่และการทรงตัว ตัวอย่างเช่นหางของปลาและจระเข้จะเคลื่อนไหวไปมาเพื่อขับเคลื่อนสัตว์เหล่านี้ไปข้างหน้าในน้ำ หางยังทำหน้าที่เป็นแหล่งเก็บพลังงาน และชิ้นส่วนที่ใช้แล้วทิ้งได้ กิ้งก่าและกิ้งก่าสายพันธุ์อื่นๆ สามารถปล่อยหางโดยสมัครใจเมื่อผู้ล่ากัดหาง และสามารถสร้างหางใหม่ได้ในภายหลัง ไดโนเสาร์ซอโรพอดที่ใหญ่ที่สุด กล่าวคือไดโนเสาร์ที่เดินสี่ขา มีหางที่ยาวเพื่อรักษาสมดุลของคอที่ยาวของมัน หางของนกทำงานร่วมกับปีก เพื่อช่วยให้นกไม่ตกลงมาจากท้องฟ้า และขนหางสีสันสดใสของนกสวรรค์ตัวผู้ ไก่งวงนกยูงและนกชนิดอื่นๆ ช่วยดึงดูดตัวเมียสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมบางชนิด เช่นกระรอกและลิงบางชนิดใช้หางเป็นขาสำหรับจับสิ่งของเพื่อเคลื่อนที่ผ่านต้นไม้